อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมด้วยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และกรมการศาสนา ขอเชิญเข้าร่วมงาน มหกรรมส่งเสริมศีลธรรม และการประกวดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้านพระพุทธศาสนา MCU Contest เพื่อเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในวันที่ สี่ มิถุนายนนี้ ณ อาคารหอประชุม มวก สี่สิบแปด พรรษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และขอเชิญสถานศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกสังกัด ส่งนักเรียนประกวดกิจกรรม รายละเอียดมีปรากฏตามคู่มือ MCU Contest สิ้นสุดการรับสมัครวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ มาร่วมกันส่งเสริมศีลธรรมให้เยาวชนยุคใหม่ มีหัวใจธรรมะ